ข่าวเด่นวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ทั้งสองคนนะคะ ที่รับรางวัลเราจะเรียนถามว่าได้รับรางวัลสาขาใดบ้างคะพี่บุ๋มก่อนนะคะ
ของบุ๋มนะคะเป็นเกี่ยวกับสาขาสื่อมวลชนออนไลน์ดีเด่นแห่งปีค่ะก็ในส่วนของการทำงานนะคะก็คืออย่างของบุ๋มเองเนี่ยก็อาจจะใช้ในส่วนของ Instagram IG อย่างเงี้ยนะคะในการเขาเรียกว่าแถลงความจริงค่ะแล้วก็ เวลามีเคสมีกรณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีข่าวมีอะไรเนี่ยบุ๋มก็จะใช้สื่อของบุ๋มที่อยู่ในมือเนี่ยทำหน้าที่เหมือนสื่อมวลชนอีกคนนึงนะคะที่ เขาอาจจะยังไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับทราบข้อเท็จจริงเราก็นำตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเพื่อมาทำให้ได้ข้อเท็จจริงหรืออาจจะใช้สื่อออนไลน์ของเราที่อยู่ในมือ ในการที่หาถามความเห็นจากประชาชนค่ะเราต้องทำหน้าที่สื่อมวลชนที่เที่ยงธรรมอย่างที่สุดค่ะ
แล้วพี่อ้วนนะคะรับสาขาอะไรคะ
ก็เป็นสาขาสื่อมวลชนออนไลน์นะคะ เพราะว่าพี่อ้วนเนี่ยก็จะมี Instagram แล้วก็จะมีทางTikTok นะคะ แล้วก็มีทาง Facebook
โอ้เยอะนะเราเนี่ย
<laughs>
แม่แซวกันเอง
ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการนำเสนอตัวตนที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วจะมีความสุขนะคะ ก็จะนำเสนอมุมนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนถามนิดนึงค่ะตอนนี้ข่าว fake news ที่หลอกลวงเยอะแยะมาก พี่ทั้งสองคนคิดว่าเราจะมีวิธีการที่จะแนะนำให้คนเสพข่าวเนี่ยยังไงให้รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่ดี
โอ้อันนี้ต้องบุ๋มเลยค่ะมา
เออ
อันนี้เนี่ยนะคะคือโดนกันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็แจ้งมาทางองค์กรทำดีบุ๋มเยอะมากเลยนะคะสิ่งแรกอยากจะบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครงานหรือว่าการจะไปไหนก็ตามหรือว่าแม้กระทั่งการกู้ยืมเงินหรือว่าจะมีในเรื่องของ เล่นแชร์หรืออะไรเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่า ถ้าเขาจะให้คุณจริงต่อให้กู้เงินก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องโอนเงินไปเลยค่ะ ธนาคารอย่างเช่นธนาคารเขาจะให้คุณกู้เนี่ยนะคะเขาก็จะให้เงินคุณโดยการเขาหักดอกเบี้ยหรือหักค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยเลยโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเองเลยสักบาทดังนั้นจำไว้เลยนะคะอะไรที่ขอให้เราโอนเงินไปก่อนแล้วยิ่งโอนเงินซ้ำรอบสองอันนั้นคือมิจฉาชีพแน่นอนจำเบอร์บัญชีไว้หรือหยุดโอนทันทีเพราะไม่งั้นเงินที่คุณโอนไปมันจะไปสู่ต่างประเทศทันทีเลยค่ะ
ส่วนแม่อ้วนนะคะ คือณตอนนี้ fake news เนี่ยเราต้องใช้วิจารณญาณเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชันใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่แปลกๆ เบอร์โทรแปลกๆ หรือว่าลิงก์แปลกๆ Facebook แปลกๆเนี่ยคือบอกเลยว่าเราจะต้องดูก่อนนะคะ
พวก Facebook ชอบขึ้นข่าวแปลกๆเนาะ
ก่อนที่จะคอมเมนต์ลงไป เพราะพอคอมเมนต์ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น fake news หรือว่าเราไปให้ความเห็น เชิง ความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงไม่ถูกต้องเนี่ย
ไม่ถูกต้อง
คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ เป็นคนไม่ถูกต้องไปด้วย เพราะฉะนั้น fake news ต่างๆ เราต้องวิจารณญาณนะคะ แล้วก็ณตอนนี้คือมันมีการหลอกลวงในเรื่องการเงินการลงทุนอะไรค่อนข้างเยอะมากจำไว้เลยนะคะ ดูดอกเบี้ยจากธนาคารธนาคารโลกธนาคารชาตินะคะ ว่าเขาให้ดอกเบี้ยแค่ไหน คนเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อต่อเมื่อ ไม่ละโมบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าอันไหน fake news อันไหนเป็นของจริงนะคะ
แล้วคำถามสุดท้ายนะคะขอถามว่าพี่ทั้งสองคนเนี้ยเป็นต้นแบบแห่งความดีงามนะคะทีนี้ก็จะมีคนบางคนที่ทำก็คือว่าเขาทำดีมาตลอดอยู่เบื้องหลังเนี่ยแล้วก็จะโดนแบบว่าสร้างภาพมั่งอะไรมั่งคนจะให้ความคิดเห็นกับ
โอ้
พวกนี้
อันนี้ให้พี่
โอ้โห
ว่ายังไง
อ้นก่อน
อย่างนี้เลยบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดคนทำดีแล้วโดน ว่าสร้างภาพอย่าไปใส่ใจนะคะเพราะว่าคนที่ว่าเราสร้างภาพอะบางคนอาจจะไม่เคยทำความดีเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทำความดีแล้วก็มีภาพปรากฏออกไปการสร้างภาพเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจนะคะแล้วก็อย่าไปสนใจนะคะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นนางพญานกอินทรีอย่าไปตีกับนกกระจอกค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะพี่บุญนิดนึง
พี่บุ๋ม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 ด้วยพี่บุ๋มด้วย
คือ
ค่ะ
ขอสักหนึ่งอย่ายอม
อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครบอกว่าคุณสร้างภาพ เราสร้างภาพดีๆในสังคมออกไปให้เยอะๆเลยค่ะ
ใช่
ยิ่งพวกนี้ตามด่าเรายิ่งต้องทำความดีสร้างความดีที่แท้จริงออกไปให้ทุกๆวันจนเขาตามด่าไม่ทันเลยค่ะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออมันเก่งมันแกร่งเหลือเกินมันดีเหลือเกินแตะไม่ได้แล้ววันหนึ่งความดีจะพิสูจน์ตัวตนของคุณค่ะเชื่อผมเถอะค่ะ
พอความดีพิสูจน์ตัวตนแล้วนะคะคนที่มาว่าเราสร้างภาพคนนั้นน่ะจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองทำผิดนะคะเพราะฉะนั้นการทำอะไรดีๆก็แล้วแต่นะคะขอให้ทำไปเถอะค่ะไม่ต้องไปสนใจคนพวกนี้ค่ะ
อืม สร้างภาพดีๆกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงอีกนิดนึงฮะขอเสียงทีมพี่บุ๋มหน่อยฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
1 2 3 4พี่บุ๋ม
เย้
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ